สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday วันนี้เป็นวันเกิดของไอ้ไว้ครับ เจ๊านี้อ้ายไวท์กับปาครอบครัวครับ มาทำบุญวันเกิดครับผม มาขอพรจากพระผู้ใหญ่ทำบุญกรวดน้ำกันครับ วันนี้อี่ป้อเปิ้นก็มานั่งข้างอ้ายไวท์เลยครับผม รับพรจากพระกันครับ ฮับพรกันเสร็จแล้วครับ เฮาก็มามัดมือกันต่อครับผม วันเกิดอ้ายไวท์แต่ลูกอ้ายไวท์น้องวอยก็อยากมัดมือนะครับ สาธุแต่นะลูก ทำบุญกันเสร็จแล้วครับ อ้ายไวท์ก็ออกมานอกวัดครับ เพื่อมาขอพรท้าวเวสสุวรรณครับผม วันเกิดปีนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงเป็นที่ฮักที่หุมของทุกๆคน หลังจากนั้นอ้ายไวท์กับอี่ป้อก็ไปซื้อน้ำข้าวสารอาหารแห้งครับ เพื่อเอาไปบริจาคให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในตอนนี้ครับ วันนี้หมู่เฮาก็มาบริจาคกันตี้เทศบาลสันป่าตองครับผม เปิ้นจัดศูนย์บริจาคบ่ว่าจะเป็นน้ำข้าวสารอาหารแห้งให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมตอนนี้ บ่ว่าจะเป็นจังหวัดเจียงฮาย อำเภอแม่สาย อำเภอฝาง อำเภอแม่อาย หรืออำเภอใกล้เคียง ทำบุญวันเกิดวันนี้อ้ายไวท์ก็รวดมาบริจาคเลยครับผม เพราะว่าวันพรุ่งนี้วันที่ สิบสี่ กันยาเปิ้นจะนำของบริจาคไปให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับ วันเกิดอ้ายไวท์ปีนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกพื้นที่เลยนะครับ ของบริจาคที่ท่านหันตอนนี้ครับ จะถึงมือทุกๆท่านแน่นอนในวันพรุ่งนี้ครับ อ้ายไวท์ขอให้ทุกๆคนมีความสุขในทุกๆวันครับ